เอ่อสวัสดีครับ ผม Dekcom Service นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม CCleaner นะฮะเป็นโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม CCleaner นี่มีหน้าที่ทำความสะอาดไฟล์ต่างๆนะฮะหรือว่าพวกไฟล์จำลองของ Windows นะครับ เอ่อเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตไปนานๆเนี่ยคอมพิวเตอร์เราอืดแล้วก็ช้าลงนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยปัญหามันคือมีพวกไฟล์ต่างๆ เหล่านี้มันสะสมในเครื่องเรา เราจะแก้เราจะล้างไฟล์ต่างๆ เหล่านี้ยังไง ก็คือใช้โปรแกรม CCleaner นะครับ ก่อนอื่นเราจะใช้วิธีใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปโปรแกรม CCleaner อ่ารอสักครู่นะครับ พอขึ้นหน้าต่างนี้นะฮะเรากด Run Cleaner ข้างล่างนะครับ มันจะโชว์ไฟล์ต่างๆ ในเครื่องเรานะครับ เอารอมันโหลดแป๊บหนึ่ง สักพักนะครับ เอ่อ โปรแกรมนี้เป็นวิธีหนึ่งนะฮะเราจะจะไว้ทดสอบ คอมพิวเตอร์ของเรานะให้มันเล่นเข้าเน็ตไวขึ้นนะครับ แต่แต่ปัญหาของการเข้าอินเทอร์เน็ตช้านี่มันมีหลายสาเหตุนะฮะ แต่เราจะลองใช้ง่ายๆก่อนคือโปรแกรมนี้นะครับทำความสะอาดมัน แล้วก็ run อีกครั้งนะฮะพอเสร็จแล้ว โอเคครับสองรอบนะครับ ง่ายๆครับไม่ยาก เสียเวลานาทีสองนาทีนะครับ แล้วลองสังเกตเครื่องเราดู หลังจากที่เราใช้โปรแกรมนี้ทำความสะอาดแล้วเครื่องไวขึ้นไหม ครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ลบกากบาทออกเลยนะครับ ลองใช้ดูครับโปรแกรมนี้ ใช้ได้ผลครับ ลองดูนะครับ